หลังนี้น่าจะติดครับดูขี้ยาสันครับ โอ้ ป่าหญ้าสันเลยครับ โอ้ทำงานครับทำงาน โอ้โหลั่นไม่ลั่น เอาอีกแล้วโอ้ยตัวนี้ก็ใหญ่ครับ
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาดักหนูอีกแล้วครับ มาซะเย็นเลยวันนี้หมายใหม่ครับหมายใกล้บ้าน เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับว่าจะได้สักตัวไหมครับวันนี้ลุงเนตรใช้กับดักฟ้าผ่าแล้วก็กรงดักหนูครับแบบจับเป็น ส่วนกับฟ้าผ่าจับตายครับ จะมีตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ครับหมายใกล้บ้านเดี๋ยวไปหาดูหมายก่อนครับ ดูหมายครับ จะเจอรูหรือเปล่า นี่ก็รูสวยครับเนี่ย รูเลื่อมเลยครับ น่าจะมีตัวนะครับเนี่ย โอ้อันนี้มีแน่ครับนี่ ตัวดักตัวนี้หลังครับ แบบนี้ได้ลุ้นครับ ใช้กรงเหล็กครับตรงนี้ พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นครับคืนนี้ลุงเนตรจะไม่ดู เพราะว่า กรงเหล็กเนี่ยหนูมันไม่ตายครับ ปิดไว้ครับ เดี๋ยวคนมาเห็นใส่ โอ้นี่รูครับ น่ามีเลยครับเนี่ย กรงเหล็กนี่มี3หลังเองครับ เหล็กหลังเดียวครับ นี่รูครับ เดี๋ยวตรงนี้อีกหลัง อุ้ยสะดุ้งครับ <laughs> ลั่น กรงเหล็กเนี่ยลั่นไม่อันตรายครับ เดี๋ยวไปดักกับฟ้าผ่าต่อครับ เหลืออีกหลังเดียวครับ ลุงเนตรดักกลับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับดักกรงเหล็กกับฟ้าผ่า ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวลุงเนตรจะกลับบ้านก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยมาลุ้นด้วยกันนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ เดี๋ยวเราไปยามหนูด้วยกัน จะติดหรือเปล่าไม่รู้ครับวันนี้ ลุงเนตรจับเป็นครับวันนี้ไม่จับตาย หลังแรกทำงานหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ กรงเหล็ก อยู่เหมือนเดิม จะจับเป็นไม่ได้แล้วมั้ง โอ้ หลังนี้ น่าจะติดครับดูขี้ยาสันครับ โอ้ ป่าหญ้าสันเลยครับ โอ้ทำงานครับทำงาน โอ้โหติดครับติด โอ้โห โอ้ใหญ่เลยครับ เอาแล้ว ลาบปากครับลาบปากวันนี้ โอ้เดี๋ยวตำน้ำพริกครับ มัน จับเป็นได้แล้วครับ เดี๋ยวลุ้นต่อลุ้นต่อ โอ้ยลูกใหญ่เลย นี่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ ลั่นไม่ลั่น เอาลั่นครับเอาอีกแล้วโอ้ยดูนี่ก็ใหญ่ครับ โอ้โห สองแต้มใหญ่ๆเลยครับ ลาปากครับลาปาก สวยเลย โอ้ยหนัก โอ้ยสองแต้มใหญ่ๆเลยครับ โอ้กับฟ้าผ่าครับ ไม่ทำงาน กับฟ้าผ่าโอ้ยอันนี้ทำงานครับแต่ไม่ติด ลั่นครับ ไม่ลั่นครับกับฟ้าผ่า นี่ครับ สองแต้มใหญ่ๆเลยหมานมากครับวันนี้ครับ ครับ วันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากเลยครับลุงเนตรใช้กรงเหล็กมาดักหนู กับฟ้าผ่าได้สองตัวใหญ่ๆเลยครับ ตอนกลางคืนลุงเนตรไม่ได้มาดูตอนเช้าหมานครับ กับฟ้าผ่าแห้วครับแพ้กรงเหล็กวันนี้จับเป็นได้ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่เหมือนเดิมครับ ลาบปากครับลาบปาก กลับบ้านครับ